สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสู่แต้ม 3 ตัวบน ประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้เนาะมาดูสูตรแต้ม 3 ตัวบนกันนะคะ อาจารย์จะวางสูตรแต้ม 3 ตัวบนทั้งหมด 2 สูตรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะบอกสูตรให้นะคะ ท้ายคลิปเนาะ เรามาดูตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ สูตรที่ 1 นะคะ จะได้ 2 3 5 6 สูตรที่ 2 ได้ 8 0 1 2 นะคะ เอาทั้ง 2 สูตรจับชนกันได้แต้มเดียวนะคะท่านผู้ชมก็คือแต้ม 2 นะ ออกมาที่ 4 1 7 นะ 4 กับ 7 เป็น 11 บวก 1 ก็เป็น 2 นะ เราจะได้แต้ม 2 แล้วอาจารย์มีแต้มคู่คี่ให้ด้วยนะคะ แบบ 3 หลักนะคะ ก็จะเป็นเลขคู่นะคะ มี 0 2 4 เพราะฉะนั้นมันจะชนที่เลข 2 ค่ะ เป็นงวดแรกเลยเนาะ เราลองมาวัดนะคะ วัดใจวัดดวงดูนะคะ ว่างวดนี้มันจะเดินต่อไปไหมนะคะท่านผู้ชม เป็นระยะสั้นๆ แล้วก็ง่ายๆนะคะด้วยนะ ตามนี้นะ นะคะเราดูคู่คี่ด้วยแล้วก็ดูสูตรผสมนะคะ ระหว่างคู่คี่นะชนที่ 2 แล้วก็อันนี้คู่เป็นเลขคู่นะคะ ก็จะมีเลข 2 อยู่นะคะ ตามนี้เลย ต่อมางวดที่3งวดที่ 2 นะคะท่านผู้ชม 9023 เนาะกับ 3567 อันนี้ก็ชนที่ตัวเดียวที่เลข 3 นะคะ เป็นเลขคี่ ส่วนสูตรนี้ก็ 357 มีเลขคี่อยู่นะคะ ก็จะได้เลข 3 ออกมาที่ 652 6 กับ 5 ก็เป็น 11 นะ 1 บวก 2 เป็น 3 นะคะ ได้แต้ม 3 เป็นงวดที่ 2ถูกต้องนะ ต่อมาดูงวดที่ 3 เลยนะคะ งวดที่ 3 นะ 7801 นะคะ กับ 5789 นี่นะ ชน 2 ตัวได้ชน 7 กับ 8 นะ 7 กับ 8 นะคะ จะได้เป็นเลขคู่กับเลขคี่นะ 7 กับ 8 แต่ฝั่งทางขวามืออาจารย์นี่เป็นสูตรที่ 3 นะคะ ที่เป็นคู่คี่นี่นะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นเลขคู่นะคะ 7 กับ 8 มีเลขคู่อยู่ตัวเดียวคือเลข 8 นะ ก็ 8 7 3 นะ ตัวที่ออกก็รวมกันเป็น 18 นะคะ ก็ได้แต้ม 8 มันอาจจะเดินในสูตรนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม ตามนี้เนาะต่อมาเราก็มา ดูงวดที่4งวดที่4นะคะ3 4 6 7นะคะ3 4 6 7กับ6 8 9 0อ่ะทั้งหมด4ตัวนี้นะชนที่เลข6ตัวเดียวเลยนะคะชนตัวเดียวมันก็โอเคอยู่แล้วนะไม่ต้องไปหาตัวไหนชนแต่เราก็ชำเลืองมาดูนิดนึงว่าฝั่งทางนี้ก็ได้เป็นเลขคู่เหมือนกันก็จะมีเลข6อยู่นะคะก็ออกมาที่907ก็รวมกันเป็น16นะก็คือแต้ม6นั่นเอง นะคะ ต่อมา เมื่อที่5นะคะ5 6 8 9นะ กับ2 4 5 6อันนี้ชน2ตัวนะ5กับ6นะชน5กับ6 5กับ6นะคะนอกนั้นไม่ชนเรามาดูฝั่งนี้นะได้เลขคี่นะคะ5 7 9เพราะฉะนั้น5กับ6ก็จะชนแค่ตัวเดียวคือเลข5ก็ออก906เป็น15นะคะแต้มรวมก็ได้แต้ม5เป็นงวดที่5แล้วนะคะ ต่อมาเนาะดู งวดที่6นะคะ9023กับ0234ชนที่023อันนี้ชน3ตัวนะชนมากสุดเลยนะคะ3ตัว อันนี้ออกมาที่019ก็เป็นแต้ม10เนาะมันเข้าอยู่แล้วแต้ม10แต่เราจะดูว่าไอ้023นี่ฝั่งนี้ได้แต้มอะไรแต้ม0นะคะ แต้ม024คือแต้มคู่นะคะก็จะได้0กับ2ก็จะไม่มีแต้ม3ใช่ไหมอันนี้ก็จะไม่มีแต้ม3ค่ะก็ได้0กับ2ก็จะเหลือน้อยลงไปอีกหน่อยนะคะจาก023ก็เหลือ0กับ2สรุปมาออกมาที่019เป็นแต้ม10นะ ต่อมางวดที่7 7 8 1 2กับ2 4 5 6นี่อันนี้ชนตัวเดียวนะคะเลข2ส่วนฝั่งนี้ก็ได้802นะ802ก็แต้ม2นะคะ แต้ม2อันนี้ออกมาที่903 9กับ3บวกกันก็เป็น12ก็ได้แต้ม2นะคะ ต่อมางวดที่8นะคะ สูตรที่1ได้1 2 4 5สูตรที่2ได้7 9 0 1อันนี้ชนตัวเดียวเลข1ฝั่งนี้ได้เป็นเลขคี่นะคะท่านผู้ชม7 9 1พอดีมีเลข1นะคะชนกัน อันนี้เราจะมาลุ้นงวดนี้แหละ จะสร้างความฮือฮาหรือเปล่านะคะท่านผู้ชมลองดูนะงวดที่9นะคะที่เป็นตัวอย่างที่อาจารย์ทำให้ดูของวันที่16นะคะมิถุนายนนี่ค่ะ สูตรที่1นะได้3 3นะคะเราบวก1เป็น4 4บวก2เป็น6แล้ว6ก็บวก1เป็น7อย่างนี้นะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะสูตรที่2 3เราต้องบวก2เป็น5 5บวก1เป็น6และบวก1เป็น7อย่างนี้นะคะ3 4 6 7กับ3 5 6 7ชน6กับ7นะคะท่านผู้ชมชน2ตัวส่วนฝั่งคู่คี่นี้ได้5 7 9บังเอิญมีเลข7นะคะแต่ถ้ามันชนเป็นเลขคี่เหมือนกันจะเป็น9 1 3อะไรแบบนี้ก็เกิดปัญหาเนาะ9 1 3กับ6กับ7ก็จะไม่ชนใช่ไหมแต่อันนี้มันได้5 7 9นะคะท่านผู้ชมมันก็ชนมีเลข7นะมีตัวชนนะคะ นะคะ สูตรที่ได้บวก1บวก2บวก3ก็คือตัวนี้นะคะท่านผู้ชมใช้ร้อยครั้งที่2ร้อยครั้งที่2บวกหน่วยครั้งที่2และบวกร้อยครั้งที่3มีค่าเท่ากับ x และบวก1บวก2บวก1อันนี้คือ อาจารย์ ตีเส้นให้เนาะเป็นสูตรนี้ สูตรอยู่นี่นะคะ ส่วนสูตรนี้นะคะท่านผู้ชม สูตรค่อนข้างยาวหน่อยเนาะก็ตามนี้เลยนะคะตัวสูตรนะคะ เราจะใช้ที่แสนคูณ6บวกหมื่นคูณ3หน่วยล่างคูณ2 10ครั้งที่1หน่วยครั้งที่1ร้อยครั้งที่3 10ครั้งที่3หน่วยครั้งที่3บวกร้อยครั้งที่4บวก10ครั้งที่4มีค่าเท่ากับ x บวก2บวก1บวก1ตามนี้เลยนะคะนี่ตามแนวสูตรที่อาจารย์คิดมาทำมาให้นี่นะคะ นี่ค่ะ ก็ไล่มานะคะก็เข้าทุกงวดนะ จนถึง272นี่7 8 9เป็น11นี่ค่ะยังเข้าอยู่งวดนี้ก็3 5 6 7 8นะคะเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตามนี้3 5 6 7 8ตัวนี้ก็คือแสนนะ แสนคูณ6 1คูณ6ได้6อย่างนี้ค่ะหมื่นก็5คูณ3เป็น หมื่นนะคะ2 2คูณ3เป็น6นะคะแล้วก็หน่วยล่างเลข9 9 2เป็น18 10ครั้งที่1ก็เลข8หน่วยครั้งที่1เลข1นะตัวนี้ก็ร้อยครั้งที่3เลข9 10ครั้งที่3เลข7หน่วยครั้งที่3เลข1แล้วก็ร้อยครั้งที่4เลข3 3คูณ3เป็น9และนี่ตัวนี้10ครั้งที่4เลข8นะเอาบวกกันนะคะ6กับ6เป็น12บวก8เป็น10หมดไปแล้วค่ะอันนี้8 1 9นี่ก็เป็น18บวกกับ7ก็เป็น15เป็น16นะ6กับ9ก็เป็น15 5บวก8ก็เป็น13นะได้3บวก2เป็น5บวก1เป็น6และบวก1เป็น7เนี่ยค่ะตามนี้เลยอาจารย์ยกมาให้ตรงนี้นะคะ3 5 6 7นะ นี่ค่ะแล้วเอา2สูตรนี้จับกระทบกันนะคะก็ได้ตามนี้และส่วนสูตรคู่คี่นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้ดูนิดหนึ่ง คู่คี่นี้กำลังเดินนะคะท่านผู้ชมก็ตามนี้เลยนะเป็นนะคะเป็นคู่คี่สูตรเก่านะแสนหมื่นหน่วยล่าง10ครั้งที่3ร้อยครั้ง4หน่วยครั้ง4บวก7คงที่มีค่าเท่ากับ x และบวก2บวก2แบบนี้เลยเนาะนี่ค่ะ ก็ไล่มานะคะ ตามมาหลายงวดเลยนะคะก็ตามอยู่นะคะตัวอาจารย์เนาะ579นะคะท่านผู้ชม โดยเลข1นี่คือแสนนะ หมื่นสอง หน่วยล่าง9 10ครั้งที่3 7ร้อยครั้งที่4 3แล้วก็หน่วยครั้งที่4 6นะแล้วบวกกับ7คงที่1 2 9นี่ก็เป็น12ข้ามมานี่เลยเป็น8 8กับ7เป็น15นะคะ5บวก2เป็น7บวก2เป็น9นะ5 7 9เนาะได้แล้วนะคะตามนี้นะอาจารย์บอกสูตรไปหมดแล้วนะคะอันนี้ทำมาให้แบบนี้มันดูง่ายเป็นช่องช่องช่องนะคะไม่ต้องมีสูตรมาพัวพันนะคะท่านผู้ชม เช็คมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้ ถ้าเราชอบกรณี7นะคะใครชอบแต้ม7นะ แต้ม7จะมาหรือเปล่าไอไปข้างหลังเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วแล้วค่ะแต่ไอไปข้างหน้าเนี่ยปัญหานะคะท่านผู้ชม อันนี้อาจารย์ก็คัดลอกมาให้นะคะในแต้มที่เป็นแต้ม7นะอันนี้วางให้แบบโต๊ดนะ โต๊ดแต้ม7นะจะมีทั้งหมด12ชุดนะคะก็มี016 025 034 089แล้วก็เริ่ม124 179นะคะ เป็น10 17นะถูกต้องแล้วก็269 278 359 368 458แล้วก็467นี่ค่ะท่านผู้ชมนะ467ใครชอบแนวทางแบบไหนอาจารย์ก็เน้นให้ตรงนี้นะคะ814กับ125งวดที่แล้วชนที่เลข1เหมือนกันนะ1ไม่มานะคะมาตัวที่ไม่ชนตรงนี้นะคะอาจารย์วางให้ในครบนะคะในครบล่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะที่มาที่ไปของมันเป็นแบบไหนเนาะสำหรับงวดนี้ก็ ไอ้814นี่คือสูตรเลขวิ่งนะคะใครชอบเลขวิ่งก็คัดเอาในนี้เนาะอาจารย์ก็วางให้หลายงวดแล้วนะคะก็เข้าทุกงวดยังไม่หลุดสำหรับตัวนี้ก็คือแสนหมื่นพันก็คือ125นี่ค่ะ ชนกันที่เลข1นะใครชอบแนวทางที่มีเลข1ก็จะเป็น ตรงนี้นะคะ016 124หรือ179ใครชอบแนวทางที่เป็นเลข0หลัก10ที่อาจารย์ทำให้ก็จะมี1 2 3 4ชุดนี้นะ นี้อาจารย์จะชอบ หลักร้อยนะที่เป็นเลข1นะคะ1กับ5ในที่นี้เราเอาถ้าเอา1นะ1 0แล้วก็6นี่ก็ได้อยู่นะคะแต้ม6หรือใครชอบหลักร้อยที่เป็นเลข5ถ้า502เนี่ย เขาเรียกอะไรคะคู่ขวัญมันจะไม่มีแนวเลข2นะถ้าเอา5ขึ้นหลักร้อยแต่ถ้าเอาขึ้นหลัก2ขึ้นหลักร้อยเราก็ไม่มี2หลักร้อยอีกหลักร้อยเราจะมี135นะคะท่านผู้ชมลองคัดเลือกดูนะอาจารย์วางให้เนี่ยก็คือ6ตัว12ชุดนะ12ชุดถ้าเกิดใครชอบแนวเลข0นะคะก็จะมีตรงนี้02แล้วก็034แล้วก็089เอา0ไว้หลัก10นะคะ จัดการเรียงเองนะอันนี้เป็นโต๊ดนะคะ12ชุด นี่ค่ะตามนี้แหละ ใครชอบตัวไหนที่ติดตัวนี้ก็เลือกเองเลยนะคะเลือกเอาเองใครชอบแนวที่เป็นเลข7ก็เลือกเลข7นี่179 467นี่นะคะแล้วก็278แบบนี้ ใครชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นเลยนะคะถ้าเกิดแต้มเนี่ยแต้ม7ตัวนี้นะคะถ้าเข้านะคะท่านผู้ชม แต้ม7เนาะอันนี้แต้ม1นี่ค่ะแต้ม7ตัวเนี้ย ถ้ามานะท่านผู้ชมก็อยู่ในนี้นะคะถ้าไม่เบิ้ลไม่หามนะต้องไม่เบิ้ลไม่หามด้วยนะ มีหลายกรณีเนาะ ถ้าเบิ้ลหามมันก็สูตรที่อาจารย์จัดให้เป็นสูตรแบบ12 ชุดโต๊ดนะคะที่ไม่เบิ้ลไม่หามก็จะเข้านะคะท่านผู้ชม ถ้าเบิ้ลหามก็จะไม่เข้านะเพราะว่าไม่ได้ทำไว้ให้นะคะทำไว้แค่ตัวที่ไม่เบิ้ลไม่หามนะคะ นี่ งวดนี้ก็ไม่น่าจะเบิ้ลจะหามนะถ้าเบิ้ลหามก็สูตรอาจจะหลุดหลายสูตรหลายสูตรนะคะท่านผู้ชม ตามนี้แหละ ก็ลองแคปหน้าจอไว้ดูเนาะแคปหน้าจอไว้ดู เลขต่างๆที่อาจารย์เนี่ยนำมาวางให้นะคะ ถ้าใครอยากให้อาจารย์ลดหน้าจอเดี๋ยวลดให้เฉพาะตรงนี้ โอ้ยเกือบหลุดนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ก็ค่อนข้าง เดินดีอยู่นะ บางครั้งมีก็ ใครชอบแนวเลขไหนนะคะ ก็ลองคัดเลือกดูนะอันนี้มันจะชนที่1นะ งวดที่แล้วก็ไม่เข้าตัวชนเนาะมาเข้าตัวที่ไม่ชนแต่สูตรไม่หลุดนะคะสองสูตรนี้ที่อาจารย์วางให้นี่เข้านะเดินดีมาหลายงวดแล้ว งวดนี้ไม่ได้เปรียบเทียบไม่แล้วไม่ได้ทำให้ดูด้วยเพียงแต่บอกเฉยๆว่ามันเข้าแล้วก็ FC ก็จะทราบหมดแล้วด้วยนะคะว่ามันเข้าจริงๆอย่างที่อาจารย์บอกให้เนาะ นะคะ อาจารย์ขอเบิ้ลขึ้นหน่อย ตามนี้แหละ เอาที่เห็นตัวเลขด้วยนะคะ ใครชอบแนวทางตรงไหนก็ลองจัดดูอาจารย์ก็วางให้นะคะตามแต้มเลยเนาะ ถ้าเป็นแต้มคี่แล้วก็จับชนนะอยู่ที่ว่ามันจะมีดวงเข้าตามที่เราทำได้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะอาจารย์ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ